เสียงไซเรนกู้ภัยดังแผดก้อง แสงแฟลชวูบวาบสะท้อนภาพการทำงานอย่างไม่ย่อท้อของอาสาสมัครกู้ภัย นี่คือภารกิจที่ยังดำเนินต่อไป แต่จุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง อยู่ในยุคสมัยอันแสนกันดาร ณ เมืองแต้จิ๋ว ที่ซึ่งความตายไม่ได้มาพร้อมความสงบ หากมาพร้อมความอ้างว้างและไร้คนเหลียวแล ภิกษุชราท่านหนึ่ง เดินเท้าเปล่าไปตามริมฝั่งแม่น้ำ ท่านคือสมณะผู้ทรงเมตตา หลวงปู่ไต้ฮง เมื่อใดที่มีภัยพิบัติ เมื่อนั้นท่านจะไปถึงเพียงลำพัง ท่านใช้มือที่เต็มไปด้วยรอยเหี่ยวย่น แบกศพไร้ญาติขึ้นหลัง จัดการงานศพอย่างสมเกียรติ ขุดดินด้วยจอบเดียว สร้างสะพานข้ามแม่น้ำด้วยสองมือ ความทุกข์ระทมของมหาชน คือแรงผลักดันเดียวที่ท่านมี ณ โคนไม้ใหญ่ หลวงปู่นั่งลง แล้วสลักถ้อยคำอันเป็นปณิธานลงบนศิลา มันไม่ใช่แค่การช่วยเหลือให้จบไปวันๆ แต่คือการสืบสานเจตนารมณ์ไม่ให้ขาดสาย 100 ปีผ่านไป เมล็ดพันธุ์แห่งเมตตาได้หยั่งรากและเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ที่ชื่อว่า มูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง เหล่าอาสาสมัครกู้ภัยปัจจุบัน เปี่ยมไปด้วยประกายแห่งการให้ เป็นประกายเดียวกับที่เคยส่องสว่างในดวงตาของหลวงปู่ไต้ฮงกงเมื่อกว่าศตวรรษที่แล้ว เมตตาธรรมไม่เคยมีวันตาย